ชั่วอย่างตระกูลชินวัตรแค่นั้นเอง
พี่คะนี่มาจากแถวไหนกันคะ
อ๋อพี่อยู่จังหวัดนนท์ค่ะ
พี่คิดยังไงกับการรณรงค์ในวันแรกวันนี้คะ
ดีใจกับเขาค่ะ เห็นด้วย
วันที่ สิบสาม นี้
ค่ะ ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดไปจากเดิมก็มาค่ะ
เห็นความสำคัญของตรงนี้ยังไงบ้างคะ
มันคือว่าถ้าไม่มีเขาเนี่ยก็คงจะไม่มีใครที่ออกมาเป็นผู้นำขนาดนี้ ที่จะออกมาปฏิรูปเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ค่ะ ช่วยกันโอกาสเราไม่ค่อยมีแล้ว ช่วยกันนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของพวกเรา ช่วยกันค่ะ
กำลังใจคุณลุงยังไงบ้างคะ
สู้ๆค่ะ เอาชนะให้ได้วันที่สิบสาม
วันที่ สิบสาม นี้จะออกมาร่วมปะคะ
คิดว่าจะไปนะคะ
อยากให้กำลังใจลุงกำนันสุเทพยังไงพี่
ก็สู้ๆต่อไปค่ะ
ชาวใต้ให้มาร่วมวันที่ สิบสาม นี้ยังไงบ้าง
วันที่สิบสาม ให้ขึ้นมาวันที่สิบเอ็ด พี่น้องชาวใต้หรือว่าพี่น้องทั่วประเทศวันที่สิบเอ็ดสู้สู้สู้ เออ กู้ชาติกู้ชาติสู้สู้สู้สะบัด
ลีลาไม่เบาค่ะสำหรับการชุมนุมของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ
ทุกท่านนะครับ ช่วยกันร้องนะครับ ไม่ทราบว่าอีกนานเท่าไหร่เราถึงจะได้ร้องเพลงพวกนี้ร่วมกันนะครับ
ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์รับรองคุ้มครองทุกคนเลยปลอดภัย พี่น้องคนไทยชาวไทยก็ออกกันมาเยอะๆเนี่ยช่วยกันคนไหนถ้ารักชาติก็ออกมาครับนะ
มาแจกพ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้างคะ
ก็มีนมมีน้ำแล้วก็มีส้มโอครับอ่าครับครับ
อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้พาสิ่งนี้มาสู่ประชาชน
ต้องรักชาติบ้านเมืองบ้านเมืองต้องเอาไว้ก่อนนะนะเป็น เกิดมาที่บ้านเมืองต้องต้องมาก่อน ต้องประสบความสำเร็จครับเพราะมาด้วยใจครับทุกคนทำเพื่อประเทศชาติ ครับ
เรามาเดินเราประชาชน จงใจ เดินเข้าไป จงคว้าชัยมาให้หัวใจ เราไม่เกรง ใครมาข่มเห
ค่ะวันนี้ทำไมถึงได้มาร่วมเป่านกหวีดตรงนี้คะ
อ๋อผมต้องการมาขับไล่คุณยิ่งลักษณ์ที่เป็นนายกนะครับ จริงๆ
เขาเป็นอะไรทำไมต้องขับไล่เขาด้วยล่ะคะ
โอ้ยทั้งพี่ทั้งน้องเหมือนกัน กินอย่างเดียว
ยังไงกับเสียงประชาชนที่ออกมา
ผมว่าเยอะนะผมมาเยอะสิบสามจะเยอะกว่านี้ สิบสามผมมาทั้งบ้านเลยนะเนี่ยมาจากบางใหญ่มาตรงมานี่เลย ครับผม
อยากเชิญชวนประชาชนล่วงหน้าก่อนถึงวันที่ สิบสาม ยังไงบ้างคะ
อ่าผมอยากให้คนที่เกลียดยิ่งลักษณ์นะกับคุณทักษิณเนี่ยช่วยออกมาเยอะๆเลยนะทำไมงั้นวันที่สองแย่แน่ๆเลย เต็มที่หน่อยเต็มที่หน่อย เสียงไม่มีละ ครับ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 
ผ้าพันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเราชาวไทย สู้ขาดใจ พวกเราเสรีชน สู้เข้าไป อย่าได้ถอย ควรจะคอยเอาใจ รวมพลังทำได้เราต้องรู้ พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเราเดินเคียงบ่าเคียงไหลก้าวเข้าไปใจมุ่งมั่นเขาจะฟาดเขาจะฟันเราไม่พักพวกเราสู้ตายเอาสู้เข้าไป อย่าได้ถอย เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่ รวมพลังของเราเราชาวไทย สู้ขาดใจ
อาม่าอายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบเจ็ดค่ะ
โอ้แล้ววันนี้อาม่าออกมาทำอะไรที่นี่
ออกออกตามเขาออกมาน่ะ
มาจากตรงไหนคะเริ่มจากตรงไหนคะ
จาก จากที่บ้าน
บ้านอยู่แถวไหน
บ้านอยู่กตอกหม้อ
อะไร
อยากสู้สู้ <laughs>
อาม่ามีความรักประเทศไทยรักแผ่นดินไทยรักพ่อหลวงยังไงบ้างคะ
โอ้ยรักมากเลยบอก ด้วยในหลวงน่ะที่หนึ่งเลย ฉันรักที่หนึ่งเลยในหลวงดีแสนจะดี ดีที่สุดเลย
วันนี้สิ่งที่อาม่าสามารถทำเพื่อท่านได้คือทำอะไร
ทำออกมาสู้ๆเขาอ่ะ <laughs>
อยากบอกลูกบอกหลานรุ่นลูกรุ่นหลานว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับชาติบ้านเมืองคะ
บอกบอกให้เขาโตขึ้นแล้วก็จะสบาย ถ้าถ้าไม่ได้ออกมาเรื่องอย่างเงี้ยแล้ววันหลังโตมันก็ลำบาก <laughs>
อาม่าสู้ๆถนอมสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อ่าพี่น้องชื่ออะไรคะ
เออน้องจีนครับ น้องจีน
นี่น้องจีนทำไมแต่งตัวน่ารัก
คือคือเขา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 ไปกับคุณแม่เขาบ่อยๆนะครับ แล้วก็เขาก็มีความรู้สึกว่าเออเขา เขาชอบในเออสิ่งที่ที่คุณแม่อะไรเขาทำเขาก็ตามภาษาเด็ก แล้วก็นี่หมวกอะไรเขาทำเอง ครับเขาก็แบบว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยลุงสุเทพมาเนี่ยกำนันสุเทพมาแกก็เอาเลย มาทำหมวกทำอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเป็นเป็นเป็นความ เออแสดงออกจากใจของเด็ก ซึ่งเขาเห็นเออคุณพ่อคุณแม่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืมประมาณนี้
การมาซึมซับบ่อยๆจะมีส่วนในการปลูกฝังในความรักชาติบ้านเมืองยังไงบ้างคะ
ใช่ ถูก ก็คือเราก็ เออเราต้องปลูกฝังให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า อะไรที่มันถูกต้องอะไรที่มัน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 ไม่ถูกต้องกับชาติบ้านเมืองอะไร เราก็ต้องแบบบอกเขาให้เขารู้ เพราะเด็กบางทีเขาก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ แล้วพอถ้าเราสอนเขาตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาก็จะได้แบบเข้าใจว่าเออตรงเนี้ยเป็นบทบาทเขาตั้งแต่เด็กแล้วต้องมีความรู้สึกรักชาติรักบ้านเมืองครับผม ครับผมยินดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะในการเดินขบวนรณรงค์ให้ชาวกรุงเทพออกมาร่วมชุมนุมในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็มีกลุ่มหนึ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สนุกสนานทีเดียวนะคะ รถตู้คันนี้เปิดเพลงเต้นกันอย่างเมามันเลยล่ะค่ะ เราก็จะได้เห็นว่านี่เป็นบรรยากาศของงานบุญนะคะ ที่ออกมาทำเพื่อชาติบ้านเมืองค่ะ
พวกเรากอชอ พวกลูกของพ่อมันช่างแฮปปี้เสื้อแดงพวกใครอวด
เพลงอะไรไม่ทราบค่ะแต่ว่า
บ้านเดียวกันแค่มองตากันก็
มันโดนมันโดน ก็ รู้กัน
ไอ้ดังว่า ไอ้พวกผู้แทนที่ออกกฎหมายจำหน้ามันไว้ลุงป้า พี่น้องพวกเราจำชื่อมันไว้ เลือกตั้งครั้งใหม่อย่าไปเลือกมันนะจำชื่อนามสกุลสลักไว้หนังหมาไอ้พวกขี้ข้าลืมประชาไล่มันให้ไปไล่มันออกไปพวกเราไม่เอาระบอบทักษิณ พวกของกินให้มันออกไป
มาอยู่บนรถแล้วค่ะอาคะนี่รถใครคะ
ฟังเสียงประกาศอำมาตย์ด่าทอ
รถผมไง
เอาเพลงนี้เพราะจังเลย
แสนท้อ รูปพ่อของเรามอ
ไม่เพลงผมซื้อต่อเข้ามา
งเศร้า
ได้มาจากไหนคะ
เห็นธงไตร
กบฏสองห้าห้าหก
รง
อ๋อ
ต้องถูกทองแดงดำเงา
แล้วมีความสุขยังไงที่พี่น้องได้เต้นเต้นกัน
มองรูป ไล่มันให้ไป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 ออกไปโถอีปูนั่นแหละตัวดีมันทำเพื่อผีที่อยู่ดูไบวันวันหนึ่งไม่ทำอะไรเที่ยวเดินช่วยชายเที่ยวโปรยเสน่ห์เป็นหุ่นเชิดนางเอกลิเกทำตัวเสเพจนลืมชาวบ้านโถอีโง่ไม่มีผลงานจ้องแต่คอยพรานมีกูกับแกไล่มันให้ไปไล่มันออกไปในสภาก็บ้าที่สุดไม่เคยจะพูดถึงเรื่องชาวบ้านเอาแต่แกกฎหมายทั้งวันแถมมีประธานที่แสนจะเฮียไอ้สสก็คอยเฉลี่ยสวก็เฮียเห็นเงินเป็นใหญ่เสียงข้างมากลากจุงเหมือนควายหรือประเทศไทยทำลายจนสิ้นไล่มันให้ไปไล่มันออกไปพวกเราไม่เอาระบอบทักษิณ ผมรักเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยช่างดีแสนดีผมรักเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยช่างดีแสนดีแต่พวกจันไรมันต้องทำลายบ้านเราปนปีพวกนปชโคตรแม่โคตรพ่อมันช่างแฮปปี้เสื้อแดงพวกใครอวดตัวเป็นใหญ่บุกไปทุกที่ชอบรุนแรงไม่กลัวใครกูนี่ใหญ่ควายเรียกพี่ชอบรุนแรงไม่กลัวใครกูนี่ใหญ่ควายเรียกพี่ มันลาใส่เมืองไทยแล้วแต่ว่าหัวใจมันไม่เคยพักดี พอแล้วมันชื่อฮุนเซนแล้วมันอยู่เขมรไล่พวกอัปรีมันลาใส่เมืองไทยแล้วแต่ว่าหัวใจมันไม่เคยพักดี พอแล้วมันชื่อฮุนเซนแล้วมันอยู่เขมรไล่พวกอัปรี
โอ้ยเพลงแต่ละเพลงนี่ถึงใจค่อยอีหลี
อีกกี่ปีก็คงลำบาก ออกไปอย่ามัวนิ่งเฉยอย่าอยู่ต่อเลยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกไป ออกไป ออกไปออกไปยิ่งลักษณ์
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะคะแห่งความสนุกสนานบรรยากาศแห่งการทำบุญของพี่น้องค่ะใครที่พลาดบรรยากาศสนุกสนานในวันนี้นะคะวันมะรืนค่ะยังมีโอกาสดีๆนะคะสามารถมาได้ยังมีเพลงเพราะๆออกมาทำดีเพื่อชาติบ้านเมืองสนุกสนานร่วมกันค่ะ